เห็นไหมดูความ luxury ของคันนี้มันพรีเมียมสุดขึ้นมาแว็บแรกคือหุยมีความสปอร์ต มีความเบาะแดง มีความไฮโซ มีความพรีเมียมดูดิ เห็นปะ เนี่ย เป็นรถ Ecocar ทำไมต้องไฮโซขนาดนี้ มีเซ็นเซอร์ไม่พอยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้เรามองเห็นทัศนวิสัย แล้วก็กล้องถอยอีก โอ้ดีอ่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอรีรีวิวนะคะ วันนี้ไอรีมีรถ Ecocar ที่สุดแสนจะประหยัดน้ำมันนะและที่สำคัญพรีเมียมแล้วก็ใหม่มากด้วยนะคะ ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะคะ กับรุ่น TOYOTA YARIS ATIV PREMIUM LUXURY ปี สองพันยี่สิบสอง นะ คันนี้นะจะบอกว่าทุกอย่างสภาพเนี่ยแทบจะไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยนะคะ แถมประหยัดกว่าป้ายแดงเยอะมากทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าด้านหน้าได้อะไรกันบ้างนะคะ นี่คือเขาเปลี่ยนโฉมไปเลยนะ จากความเป็นยาริสตัวเก่าเนี่ยก็คือเปลี่ยนไปหมดเลยหน้าตรงหน้าตาคือไม่มีความเหมือนเดิมนะคะ ก็จังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะ ไฟหน้านะคะก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มี Daytime Running Light สวยๆนะ ด้านหน้าให้เซ็นเซอร์มาถึง สอง จุดด้วยสวยมากนะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างคันนี้นะ อันนี้มันออกสีเทาแบบเทาเข้มๆนะ นี่นะคะล้อแม็กของเขาจะเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ สลับดำเทานะแบบนี้นะคะ ยางได้เป็นยางดันลอปด้วยปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะ เป็นยางขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ติดรถมาเลยนะสวยมากเลยชอบ ส่วนตัวชอบรูปลักษณ์ของ Yaris Ativ ตัวนี้นะ เพราะว่าให้ความแบบ luxury premium ดูแบบ ดูมีความเป็นเก๋งผู้ดีอย่างนี้นะคะอ่ะไฟเลี้ยวนะจะติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ ในตัวพรีเมียมเนี่ย กระจกเขาจะเป็นสีดำนะ จะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้นะเป็น keyless นะคะก็ นี่เห็นปะนี่นะคะ ก็สามารถล็อกปลดล็อกได้เลยนะคะ ก็ ง่ายๆ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะะมาดู รอยแทบจะไม่มีเลยนะฮัลโหลฮัลโหลคันนี้คือป้ายแดงได้ยังไงนะ คันนี้ได้แบบนั้นเลยสวยมาก ด้านบนนะคะมี shark fin มาให้ด้วยนะคะ เป็น shark fin ก็สวยงามแล้วดีกว่าเป็นเสาแบบทื่อๆนะ ด้านหลังสวยมากทุกคนขามีความเป็นแบบคือเขาจะมีความผสมผสานระหว่าง Toyota Camry ด้วยนะ มาใส่ในตัว Yaris Ativ ตัวนี้ จะมีความผสมระหว่าง Camry Altis แล้วก็ Ativ ผสมผสานกันเลยออกมารูปลักษณ์แบบนี้ สวยจริง คันนี้นะด้านหลังให้เซ็นเซอร์มาถึง สี่ จุดนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี รูปลักษณ์ไฟดูดิ ดีไซน์สวยมาก นี่ชมคำว่าสวยไม่รู้กี่คำแล้ว เพราะมันสวยจริงๆนะสำหรับคันนี้ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะคันนี้ที่สำคัญเนี่ยเรียกว่ากล้องรอบคันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้าง ให้อะไรมาบ้างนะ กว้างไหมเออ ถึงแม้เขาจะเป็น Ecocar นะ แต่จะบอกว่ากว้างแบบ ดูดิให้ไม่แพ้กับ คันใหญ่ ๆ เลยอะบอกเลยนะ ถึงแม้จะเครื่องแค่พันสองแต่ให้มาไม่น้อยเลยนะดู ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ด้านหลังข้างในก็จะมีเป็นชุดซ่อมปะยางฉุกเฉินนะคะ ก็รุ่นนี้จะไม่ได้เป็นยางอะไหล่แล้ว อ่า มาดูกันบ้างน้ำมันเนี่ยจริงๆก็เติมเบนซินได้ทุกชนิดแหละแต่คันนี้รองรับถึง อี ยี่สิบ เลยนะคะสำหรับ เอ ที ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันขั้นสุดเลยสวยปะสวยนะ นะคะก็เดี๋ยวไอรีนะพาทุกคนไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะของเจ้า Toyota Yaris ATIV คันนี้ก่อนนะให้ดู ให้ดูความสวยงาม body ของเขาก่อนนี่เลย Toyota นี่เดิมจากโรงงานรถไม่เคยมีทำสีน็อตไม่เคยมีขยับคือคันนี้ป้ายแดงยังไงคันนี้ได้อย่างนั้นเลยนะ นี่นะคะจุดสังเกตหลักๆอีกอย่างหนึ่งนะฝากระโปรงเดิมๆนะคะจะต้องมีสัญลักษณ์โลโก้ Toyota ติดมากับฝากระโปรงด้วยนะที่แผงฉนวนคือทุกอย่างแบบ ใหม่มากรถสวย คันนี้นะรับประกันตัวถังนะคะถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์ไม่แท้เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนแถมเงินกลับบ้านค่าเสียเวลาให้ด้วยนะเพราะสวยมากจริงๆนะ รอย marking color ที่ออกจากโรงงานตามจุดต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะขนาดสี่สูบสิบหกวาล์วนะคะก็ให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้าแล้วก็จับคู่กับเกียร์ Super ซี วี ที ไอ นะคะก็ประหยัดน้ำมันมากและที่สำคัญเขาเคลมว่าประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสาม กว่าโลลิตรเกือบ ยี่สิบสี่ โลลิตรถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะก็สุดยอดมากเลยเดี๋ยวนะคะไอรินพาไปชมความ luxury ของคันนี้ภายในกันดีกว่าไปค่ะค่ะตอนนี้ลินก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้แล้วเห็นไหมดูความ luxury ของคันนี้มันพรีเมียมสุดขึ้นมาแวบแรกคือหุย นี่เหรอ Ecocar จริงปะเนี่ยแกทำไมให้ความรู้สึกแบบ ดูดิ มีความสปอร์ตมีความเบาะแดงมีความไฮโซมีความพรีเมียมดูดิเห็นปะ คือไม่น่าเชื่อนะว่ารถ Ecocar นะคะที่ราคาประมาณนี้จะให้มาได้ขนาดนี้แล้วก็สวยขนาดนี้แล้วดูสภาพคือไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าว่าเป็นมือสองอ่ะเพราะว่าสภาพป้ายแดงและที่สำคัญไมล์แค่ เก้าพันห้าร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นทุกคนค่ะ ไมล์น้อยมาก ไมล์พันโล จริงปะเนี่ยรถสวยมากนะคะก็ คือภายในถ้าสมมติว่าให้ติเรื่องสภาพไม่ก็ไม่รู้จะติอะไรเลยเหมือนกันเพราะรถมันแบบ มันใหม่มากจริงๆอะแต่อะ เนี่ยให้ดูนะอย่างที่บอกนะว่าป้ายแดงได้อะไรคันนี้ก็ได้แบบนั้นทุกคนค่ะเห็นปะคู่มือก็ยังอยู่ครบนะคะเดี๋ยวมารีวิวออปชั่นให้ดูแล้วกันเพราะว่าถ้าโดยรวมเอาไปเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันป้ายแดงเขามาจิกหัวเรานะคะคือมันสวยจริงๆนะสำหรับคันนี้นะคะก็ อ่ะกุญแจนะคะก็จะเป็นกุญแจรีโมทหน้าตาแบบนี้นะ นี่เห็นปะก็จะเปลี่ยนเค้าโครงไปเลยนะคะแล้วก็ ส่วนด้านออปชั่นแล้วก็อันนี้รู้สึกว่าเป็นลำโพงนะของ Pioneer ด้วยเนี่ยมองเห็นไหมข้างๆอ่ะ เห็นปะมันจะเป็นลำโพงของ Pioneer ด้วยคือให้มาแบบ เขาไม่กักของเลยอ่ะเขาไม่ห่วงของให้มาพร้อมใช้งานแบบเต็มระบบจริงๆนะคะพูดกันไปเยอะแล้วชมกันแทบจะอวย เอทีฟ คันนี้แล้วเนี่ยลีนเนี่ยสำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ มี multifunction ให้นะคะ แล้วก็มีได้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบ พวกล็อกความเร็วกันออกนอกเลนเนี่ยกันลื่นไถลคือได้ระบบแบบความปลอดภัยคือดีเยี่ยมเลยเนี่ย auto start นะคะ ในกรณีแบบว่าเออเราติดไฟแดงเครื่องก็จะดับให้นะคะ park park sensor ถ้าเราไม่ใช้หน้าหลังอ่ะไอหน้าสองหลังสี่อ่ะถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดได้นะอ่าเตือนชนนะคะกันลื่นไถลนะแล้วก็มีไฟ auto นะคะ คือเนี่ยเห็นปะครบแผงข้างก็คือสวยแบบ พรีเมียม premium car luxury มาก สวยจริงสวยแบบสวยตะโกนไปเลยนะคะให้เป็น push start นะ อ่า แล้วก็หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen นี่เลยเชื่อมต่อได้หมดเลยเห็นปะ Android Auto Apple CarPlay รองรับ ยู เอส บี รองรับบลูทูธคือรองรับหมดทุกสิ่งทุกอย่าง everything คือใช้ได้ อันเดียวจบเลยอ่ะ คือดีมากนี่นะคะ ระบบต่างๆ แล้วหน้าจอสวยด้วยนะ ดีไซน์เขาออกมาแบบว่าเหมือนรถพรีเมียมหลาย ๆ รุ่นเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ สวยแถมกล้องหน้ามาให้ด้วยนี่กล้องหน้าคือพรีเมียมมากเลยนะ ไม่ได้เป็นกล้องหน้าไก่กาอะไรเลยนะจ๊ะกล้องหน้าสวยมากอ่าส่วนด้านบนมีแล้วด้านบนก่อนละกันด้านบนมีกล่องเก็บแว่นนะคะหนึ่งช่อง เรื่องความใหม่นี่ไม่หรือความเก่าไม่รู้จะติอะไรเลยมันใหม่จริงๆนะ นี่ไฟนะคะ เพดานอ่ะตรงนี้มีลาย หูยกระจก เต็มบานมาก ตกใจหน้าตัวเองได้ไหม ให้กระจกมาแบบดูดิ เต็มบานเลยอ่ะ โดยปกติก็คือจะให้มาแค่นิดเดียวใช่ไหมอันนี้คือเขาให้มาแบบเยอะมากนะคะ คือส่องกันให้จุใจไปเลยแอร์อ่ะ ได้ลงมาด้านนี้บ้าง แอร์ก็จะเป็นแอร์ auto นะคะ นี่เห็นปะมีทีระบอกคือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเป็นไงไฮโซนะ ดูดิ เธอ เธอเป็นรถ eco car จริงปะเนี่ย นะคะ มีช่องจ่ายไฟ อ่า นี่เห็นป่ะแห่งบอกที่บอกเป็นระบบ พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็เปิดไว้นะ แล้วก็เตือนนะคะ เนี่ย เช่นอันเนี้ยคือฝั่งลีนไม่ได้คาดเข็มขัดนะเราเขาก็จะเตือนให้เราคาดนะคะ ไฟมันก็จะโชว์ มีพอร์ต ยู เอส บี ด้านหน้าให้สองช่อง อันนี้ก็วางของได้ระบานะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ Super ซี วี ที ไอ นะคะ แต่ว่าสามารถเล่นแบบ manual ได้นะคะ เราก็แค่เนี่ย อย่างเงี้ย โยกมาเพิ่มเกียร์ทดเกียร์ได้เองก็ เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่มากยิ่งขึ้นอีกนะคะ ก็ อ่ะ ไล่มาด้านนี้ เป็นเบรกไฟฟ้านะคะ เบรกโฮอ่า แล้วข้อคันนี้น่ะ แล้วมีถึง หกสิบสี่ สีดู ดูเปลี่ยนสีเห็นปะมองเห็นปะ เนี่ย เป็นรถ eco car ทำไมต้องไฮโซขนาดนี้ คือดีดีขนาดดีขนาดไหนเนี่ย มันดีเนี่ยเห็นปะ สีเขียวอ่าหลายเขียวเลยอ่า แต่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะ ส่วนตัวเลยคือการดีไซน์ของเบาะแล้วก็การออกแบบในตัวเนี้ยคือ ให้ความแบบพรีเมียมเหมือนรถแบบเวทที่มันไม่ใช่ค่ายญี่ปุ่นเลยอะไม่น่าเชื่อนะคะ ดูดีไซน์เบาะแล้วนั่งสบายด้วยนะเนี่ยให้ดูการความอบอุ้มสรีระนั่งสบายด้วยนะคะ ไม่ได้แบบว่าสวยอย่างเดียวนะ แต่ว่านั่งสบายใช้งานได้จริง พอดีกับสรีระเลยเนี่ย ลักษณะการขับอะลินว่า คือมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลยในส่วนตัวนะ ถ้าถ้าสมมุติว่า ความรู้สึกจริงๆของลีนเลยนะ ได้ความประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันตก ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยอะ ยี่สิบสาม กว่าด้วยซ้ำนะคะ ได้ความเป็น eco car ได้รถรถห้องโดยสารที่มันแบบไม่ได้แคบเลยอะมันค่อนข้างใช้งานได้จริงแล้วออปชันเนี่ยครบ เหมือนเราได้ขับรถพรีเมียมหลายๆคันในแบบรถหลักล้านเลยอะแต่ราคาแบบย่อมเยานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปนั่งดูด้านหลังกันละกันเนาะอวยมาเยอะแล้วไปค่ะ นี่นะคะก็เป็นห้องโดยสารตอนหลังของเจ้าคันนี้ก็ ให้มาลินว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น eco car นะลินว่ามันอยู่ในความรู้สึกเหมือนพวก city car ซะมากกว่านะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องพันสองก็จริงแต่ห้องโดยสารเนี่ยถือว่าให้มาเวท city car เลยอะเนี่ยนั่งนั่งพอดีนั่งสบายเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนี่เป็นไงไฮโซก็เก๋ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ให้อีกสองช่อง ไม่ต้องแย่งกันชาร์จแบตเลยอะคือครบจบคันเดียวจบทุกสิ่ง everything jingle bell มากนะคะ หรือพ่อแม่ที่แบบมีลูกเล็กนะ ก็ยังสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยเพราะเขามี ISOFIX นะคะ เนี่ย ไม่รู้จะติอะไรอ่ะ มันสบาย มันดีจริง ก็เดี๋ยวพาไปทดลองขับละกันไปค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวลินจะพาลองไป test drive เห็นปะดูความไฮโซโกเก๋ มีเซ็นเซอร์ไม่พอยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้เรามองเห็นทัศนวิสัย แล้วก็กล้องถอยอีก โอ้ดีอ่ะ ดีนะ คือจะบอกว่าน้องๆ หนูๆ จบใหม่อ่ะ แบบว่าเพิ่งทำงานผ่านโปรอย่างเงี้ย หรือจะเหมาะไปซื้อรถคันแรกคันนี้ก็ตอบโจทย์นะ ถ้าส่วนตัวนะ ไม่ได้อยู่ในแบบ มันน่าใช้จริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ มันแล้วมันราคามันก็ไม่ได้แรงเกินไปจนรับไม่ไหวอ่ะลินว่าโอเคเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะสำหรับคันนี้นะ โอเคนะคะ ก็วงเลี้ยวก็ไม่ได้ถือว่ากว้างมากนะกำลังดีนะคะ นี่ ดูอัตราเร่ง ไม่ ไม่ไก่กาเลยนะ อัตราเร่งดีมาก เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่ามันเป็น eco car ดูอัตราเร่งขึ้นดิ แล้วดูโดดเนินไม่มีกระตุกเลยอะอัตราเร่งขึ้นดีมากทุกคนค่ะ จริง ส่วนตัวนะ ถ้าทดลองขับเนี่ย ไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถ eco car เลยอะรอบต้นจัดได้ใจเลย นี่นะคะ แป๊บเดียวขึ้นเห็นปะเหยียบขึ้นเจ็ดสิบแปดสิบแบบนิดเดียวเองอะ เออ แล้วพวงมาลัยก็ ดูศูนย์ โอเคเลยอะดี ช่วงล่างดีด้วย เหมือนเมื่อกี้โดดเนินอะเห็นปะ โดดเนินแบบไม่มีแบบว่ากระแทกเลยนะ ก็คือแบบนุ่มนวลดีมากเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลินจะลองมาเล่นเกียร์แบบ manual ให้ดูกันละกันนะ ไหนๆก็ไหนๆละ โอเค เราจะลองทดลอง เกียร์สาม สี่ นะคะ มองเห็นไหมไม่รู้เกียร์ สี่แล้ว ห้าอ่า เนี่ย ก็สนุกไปอีกแบบนะ อ่า โดดเนินหน่อยเท้าเสียหน่อย อ่า เป็นไง อืม เป็นไงคะโห ครบจบในคันเดียว จริงสวยขนาดนี้ ไม่รีบนี่จะเอาเองนะ <laughs> พูดไปนะคะ ก็โดยรวมนะสมรรถนะดีเยี่ยมเลย แล้วก็ถ้าโดยส่วนตัวของลินนะคะลินไม่คิดว่าหรือรู้สึกว่ามันเป็นรถ Ecocar เลยด้วยซ้ำนะ โดยอัตราเร่งนะคะ คืออัตราเร่งขับปกติเลยไม่มีความอืดเลยรอบต้นจัดดีมากนะคะ แล้วก็ช่วงล่างดีมาก ก็ถ้าใครอยากเข้ามาทดลองขับนะ หรือถ้าแบบอยู่ไม่ไกลมากนะคะ ก็ไอรีนสามารถขับรถไปให้ทดลองขับหรือชมตัวจริงก็ได้นะ จะบอกว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน รีวิวยังไงตรงปกอย่างนั้นแน่นอนนะคะ ไม่ได้อวยเกินจริงนะ คืออันนี้พูดตามความรู้สึกตัวเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปสรุปราคาค่าตัวน้องกันหน้ารถไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ลินพาไปชมภายนอกภายในเป็นไง Premium Luxury สมใจไหมคะ ชอบกันไหมเอ่ยนะคะ ก็ทวนกันอีกครั้งนะคะ กับคันนี้เป็นรุ่น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ATIV Premium Luxury ปี สองพันยี่สิบสอง นะ คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ของเราประหยัดไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ลดไปเลยแบบจุกๆ สะใจนะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะมากและที่สำคัญ ใครสนใจคันนี้นะ สามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เครดิตดีเนี่ยไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ คุ้มค่าแบบสุดๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากเข้ามาชมตัวจริงของ Yaris ATIV Premium คันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่เต็นท์บิ๊กคาเลย ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ก็ถ้ามาจากเส้นเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้าเส้นกาญจนามุ่งหน้าบางบัวทองเนี่ยเต็นท์บิ๊กคาของเราจะอยู่ตรงสะพานกลับรถเกือกมาแรกนะคะ จะเห็นป้ายบิ๊กคาสีเหลืองๆตัวใหญ่ๆด้านบนนู้นนี่เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามาไม่ถูก ก็สามารถโทรหาไอรีนนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก เก้า สาม หก สาม หรือจะขอเป็น location แผนที่ด้านล่างก็ได้นะ และถ้าใครนะคะที่อยู่ไกลอ่าไม่ต้องกังวลเลยนะ โอ๊ยฉันอยู่ไกลฉันไม่ได้อยู่ใกล้จะทำยังไงนะคะบิ๊กคาเรานะมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ลูกค้าเนี่ยแค่รอชมรีวิวนะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ลูกค้ารอรับรถหน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าเรื่องผ่านเราก็เอาไปส่งมอบให้ท่านทั่วจังหวัดเลยทุกประเทศเลยนะคะ ถือว่าแบบดีมากเลย ก็ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็ลองทักมาสอบถามกันดูติดขัดปัญหาอะไรอาชีพอะไรนะคะ ก็ลองโทรสอบถามกันได้นะคะ อย่างที่พูดไปนะคะว่าบิ๊กคาของเราไม่ได้มีแค่คันนี้มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยรถเยอะมากหลาย segment นะคะ ก็สำหรับวันนี้อลีก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยและถ้าพูดจาผิดพลาดประการใดในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.